ตั้พุทธศาส,สนิกชนทั้งหลายตอนนี้ก็ขอพกวกกบันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระยศสำหรับพระยศน,นี้เป็นพระที่มรรลุกมรคขนเป็นกรณีพิเศษและการบำเพ็ญกุศลความดีในในศาสนาเขาเองคงสมเด็จพระบรมโรรคเชษฐ รู้สึกว่าดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บวชก่อนแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเพียงพบองสมเด็ดเนจเจ้าจินาวรบรมศาสนาสัมมาสมพุทธเจ้าแล้ว <c oughs> สมเด็จพระบัณิแก้วทรงเทศอนุปุพิกถาเพียงแค่จบเดียว ท่านพยศก็บรรุพระสูดาปฏิผลต่อมาอสมเด็จพระทศพลบรมศาสนาสัมาสัมพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกวาระหนึ่งรายกฏว่าพยศได้บรรลุอรหัตผลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะรู้สึกป่าง่ายเกินไปไหม การที่ประยยัดันได้บรรลุมรคผลเร็วเกินไปเพียงพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสา,าสมบายช่วยระยะเวลาเล็กน้อยเพียงเท่านั้นท่านก็ได้รู้อรหัตผลและเจ้าน้าจากพระยศแล้วก็ปรากฏว่ายังมีบิดาของท่านอัญญาและมันดาของท่าน ตลอดจนกระทั่งเพื่ออีกห้าสิบห้าคนเข้ามาพบองสมเด็จระทศพลบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเทศค,ครั้งเดียวบร,บรรลุเพื่อโสดาปฏิผลพอฟังอีกคนก็ปรากฏว่าได้พระอารหัตผลง่ายจังบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็สงสยัยท,ที่นะ ว่าทำไมหนอท่านนักหลายเหล่านี้จะมีความดีขนาดนั้นสำหรับพวกเราเองมีความเคารพในาศาสนาขององค์สมเด็จพระบิชิตมานบรมศาสนามานานแสนนานแล้วก็ทำไมพวกเราเราพุทธบริษัทฟังเทศกันมาตั้งมากแล้วทำไมไม่ไม่ไม่บรรลุพโสดาสกิทาคานาคาอาหาัตตผล ทันงนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนใช้ปัญญาไตรตรองสักเล็กน้อยเพราะการฟังบัธรรมเทศนาของบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังจากใครสำหรับท่านดีเทศจนบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังท่านบรรลุอะไรหรือไม่เพราะว่าพระธรรมคสอนสอนในเขงอ,องค์สมเด็จพระจอมไตรถ้าพูดเทศปฏิบัติไม่ถึง ก็มักจะตีความหมายพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรผิดพลาดท่านผู้เทศถ้าหาว่าท่านผู้เทศตีความหมายพลาดท่านผู้ฟังก็ฟังก็มีความรู้พลาดจากจุดที่เข้าบรรลุมาผลอย่างนี้โอกาสที่จะได้บรรลุ เป็นพระอริยเจ้าในศาสนาพระองค์สมเด็จพระทศพจบรมศาสตดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รู้สึกวยากนี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อเราฟังยากเราก็บรรลุยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฟังไม่ตรงตาม,ม,าพ,รององมพระพุทธประสคงพระองค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาค ความยากมันจะหนักขึ้นนี่เรามาพูดกันถึงความยากอาราบันดาท่านพุทธบริษัทจะยากจะง่ายยังไงก็ตามทีเรามาคุยกันรเรื่องประย์ด,ดีกว่าเพราะว่าประยศแทนข้าพบองค์คสมเด็จพระสัมมาสมาัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท้างก็เป็นพระโสดาบัน เรื่องราวขอท่านมีอย่างนี้คือว่าในกาลครัรร้งหนึ่งเมื่อองํสมเด็จพระภักวันบรมศสาสดาสัมมาสามัาสสาม,ม,าสามพุทธเจ้าทรงบรรลุอวิเศษสัมมาส,ามสาัมโพธิญาณสมเด็จพระวิชิตมานกำลังสแสดงว่าธรรมเทศสนาโปรดพุทธบริษัทระหว่างน,นั้นกำลังเสด็จอยู่ที่เมืองสาวัตถี องสมเด็จสะมาหามุนีส่งพระสาวกที่มรรลุแล้วเที่ยวแสดงพระธรรมเทศนาทแทนองค์สมเด็จพระบาีแก้วในสถานที่ต่างๆในการไปอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักรวันทรงมีพระบัญชาว่าท่านทั้งหลายจงอย่าไปพร้อมกันในที่เดียวกันจงแยกกันไป ท่นนี้ผู้อะไรรู้ว่าถ้าไปในที่เดียวกันพร้อมกันแล้วก็จะกลายเป็นซ้ำกันกลายกันการขยายแนวทางปฏิบัติเขาองค์สมเด็จพระทรงสบัดิโสผ้าจะมีผลน้อยเพราะลานั้นผู้รู้คือพระอรหันต์อย่างน้อยที่นั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจาึงได้ทรงแนะนําให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแยกทางกันไป เมื่อพระสงฆ์แยกทางกันไปแล้วองค์สมเด็จพระบัพฑิตแก้วก็อยู่พระองค์เดียวในตอนเวลาลาตรีตอนช้ามดืดรายกดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ากำลังสเด็จจงกรมอยู่ขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูได้ยินเสียงบ่นมาตามทางว่าที่นี่หุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะในทนตรัสว่ายัสตะเธอจงมาที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องถ้ายินได้ยินเสียงองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้จาตรัสอย่างนั้นก็นึกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยังได้แวะเข้าไปด้วยมัญญากความดีของท่านในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มากมีบ้านสำหรับอยู่ในสามฤดูการแต่ว่าเป็นสันดานของคนดีทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักพระคือองค์สมเด็จพระจินาสีมาก่อนเพราะว่าพระสงค์เพิ่งมีในคราวนั้นเป็นครั้งแรกไม่กี่วัน <c oughs> ในความเป็นผู้มีวัฒนธรรมคือความดีสูงเวลาท่านจะเข้าไปท่านยังถอดรองเท้าเสียก่อน จะนั่งอยู่ข้างหน้าขางององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสมาพพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงมีพระพุทธดีกาตัด่ายศสมยักษะาเธอกล่าวว่าที่นี่ไข่ข้องที่นี่วุ่นวายแต่เรากล่าวว่าที่นี่ไม่ไข่ข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเธอจงตั้งใจสนับพระธรรธีศทศนาเราจะเทศห้ฟัง ในสมัยนั้นบ,นบรรดา,าท่านพุทธบริษัทพราพุทธเจ้าเทศไม่มีเครื่องกันไม่ใช่ว่าพระธรรมดาเทศเราต้องถวายสองสามร้อยบาทถ้าเป็นพระครูก็ต้องถวายสี่ห้าร้อยบาทเป็นเจ้าคุณถวายพันบาทเป็นสมเด็จถวายหมื่นบาทเป็นทางสมเด็จพระสารราชถวายแสนบาท ไม่ต้องมาตีราคาพระเทศกันนี่พระพุทธเจ้าโทษเองเทศเองก็ไม่เคยมีค่าจ้างแรงวันแต่องค์สมเด็จพระพิจิตมานเทศด้วยพระมหากรุณาที่คุณจริงๆฉะนั้นสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงเข้าถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์กันมากเพราะว่าผู้เทศไม่ได้รับจ้างเทศ เวลาเทศก็ไม่ได้สแสดงศักดิ์ศรีว่าองค์สมเด็จพระมหาหมุนีเป็นผู้ศรรเศี่โสมากเกินไปสถานที่เทศองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ใช้ตอไม้บงังคอนไม้บงังผ้าสังกติปูกับพื้นดินบ้างเวลาเทศก็เทศกันแบบง่ายๆเพราะการทําอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้บริสุทธิ์ปกิเสได้แล้ว องสมเด็จพระบาทีิตแก้เวลาเทศก็เทศแบบล้างกิเลสคือกิเลสข,ของพระองค์หมดองสมเด็จพระบรมเราสุขคิดจล้างกิเลสคนอื่นไปด้วยสำหรับนักเทศปัจจุบันเราทราบไปได้ว่าท่านมีกิเลสหรือไม่ถ้าหากว่าท่านนักเทศมีกิเลสคนฟังก็มีกิเลสด้วยการเทศก็ยอมพกเอากิเลสเข,ข้ามาด้วย ช่วยกันให้มีกิเลสมากขึ้นเพราะว่าผู้เทศไม่มีกิเลสท่านก็วางกิเลสทิ้งแล้วก็ล้างกิเลสของคนอื่นให้หมดไปในระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายการฟังเทศจริงลำบากแต่ถือว่าศาสนาก็องสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าฟังยากในการฟังเทศไม่เป็นความจริง แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงรู้เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเทศท่านเทศแบบคุยกันไม่ได้เส้นไปนตั้งท่าทำท่าเป็นผู้มีศักดิ์สีใหญ่นั่งคุยกันแบบกันเองเทศไปบอกไปถามกันไปไล่เลียงกันไปสร้างความเข้าใจให้เกิดแมทด่สุดผู้รับฟังก็เห็นว่าง่ายมีความเข้าใจได้บรรลุมรรคผล ในตอนนั้นมาองค์สมเด็จพระทศกุลทรงเรียกลระยศเข้าใกล้องค์สมเด็จพระจอมจัรอนุปุพธกถามีห้าอย่างเพื่อ 1. หนึ่งคณาอนนสงฆ์งทางการให้ว่าทายการให้นี่เป็นของดีเป็นการกำจัดโลภความโลภและเป็นแดนสร้างความเมตตาบารมี ข้อทีสององสมเด็ปจปจนาสีเทศานิสงของศีลการนักษาศีลนี่เป็นความดีเป็นเหตุกกัน้นสกายกัน้นอาวายภูมิต้องสีรรจการเพื่อทําให้เราไม่เกิดในนรกเป็นเป,นปรตเป็สุรกายเป็นสันตดรันแนแ่ะเป็นปัจจัยเข้าถึงถึงความสุขคือสวรรค์มีทรัพมากและเข้าถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ข้อที่สามองสมเด็จพระิชิตามัยกล่าวถึงสวรรค์ว่าสวรรค์มีความสุขเพียงใดมีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่อันเป็นทิพย์มีความสําเร็จทุกอย่างตามความปรารถนาผู้ที่เกิดในสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตายร่างกายไม่ทุดโทรมปรารถนาสิ่งใไดได้สมงความปรารถนาตามใจนึกไม่ต้องลงมือทํา เมื่อข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเที่กล่าวโทษของกามว่ามีกครมีความปราศรรมใน,นกามขี้ยาจะมีผัวมีเมียจะร่วมรักกันในฐาน,นะสามีภรรยาจะเป็นการตลอหการและชั่วคราวก็ตามทีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นำมาสิ่งความสขปรกของกายและสขปรกของจิตและกลายเป็นคนมีกิจที่ไม่จบเกม คำว่าไม่จบเกมก็หมายความว่าต้องมีทุกอยู่ตลอดเวลาเพราะความห่วงใย,ยซึ่งกันและกันต่อมาองสมเด็จพระทรงท่านบรมศาสดากล่าวถึงอัน,นิสงส์งแห่งการบวชจ่อ,ออกจากกาม็นเลขกเรียกกันว่าเมฆธรรมบารมีอันนี้องสมเด็จพระจีนสีพัรนาว่าถ้าเราตัดใจของเราออกจากกาม,มคุณได้ อย่างนี้เราจะเข้าถึงความสุขคือค่าคือพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากความขัดข้องอยังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจีเท่าน,นี้ประยศฝ่างจบก,ปก,บบก็ปรากฏว่าบรรลุพระโสดาปฏิผลนี่ในตอนเช้ามาบินดามันดาไม่เห็นลูกชายเห็นลูกชายหายไปที่ได้ใช้คนใช้ออกตามทุกทิศ บิดาก็ไปตามในทิศอันหนึ่งก็ปรากฏว่าไปทางเดียวกับที่พระยศไปเมื่อท่านมิดาไปถึงแล้วายจึงเข้าไปหาพระยศเดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะเทศนาไปเมื่อพระองค์เมื่อวิดาตามไปเห็นองค์สมเด็จไรรจอมไตรกำลังสเสด็จจงกรมอยู่ จงกลมนะั้นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่ใช่ยกหนออย่างหนอไม่ใช่ยกยกอย่างอย่างเดินธรรมดาธรรมดาจงกลมนี้ก็แปลว่าเดินเวลาเดินก็ใช้สติสมัมปชัญญะควบอารมณ์อยู่ในเขตของกุศลในองสมเด็จพระทศพลน์กำลังเดินไปเดินมาแก้เมื่อย พ่อของพระยศเดินเข้าไปเห็นพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักว่าเป็นพระพุทธเจา้าเพราะเป็นการบรรลุครั้งแรกแต่พระพุทธเจ้าสมบันดาลให้พ่อลูกไม่เห็นกันด้วยอำนาจของฤทธิ์เมื่อท่านบัณฑิตคือผู้เป็นพ่อเห็นพระพุทธเจ้าจึงถามว่าท่านอยู่สถานที่นี้เห็นลูกชายของเราเดินผ่านมาบ้างไหมลูกชายของเราชื่อยศ องสมเด็จพระบรมสุคติกล่าวว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญอย่เพิ่งหาลูกชายของท่านอำมัยฟังเทศก่อนไม่ดีหรือไม่รู้สึกว่าการเทศของพระพุทธเจ้านี่ง่ายเหลือเกินแต่ไม่ใช่ง่ายนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายแม่มวลคนใดมีอุปนิสัยไม่ถึงไม่ตกอยู่ในข่ายพยายาพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโปร ถ้าตกอยู่ในข่ายพยญาณแล้วก็ไม่ต้องนิมนเหมือนกันท่านไปเทศของท่านเองไม่ต้องเสียค่าจ้างรางวัลเทศให้ฟังแบบฟรีๆสำหรับพระยศกบินได้ของท่านนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าทั้งสองท่านตกอยู่ในข่ายพยญาณจึงปรากฏว่าองค์สมเด็จพระพิชิตามารเทศง่ายผิดปกติ ตามความจริงจะเรียกว่าผิดปกติก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปกติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วกันเมื่อองสมเด็จพระพิจิตรม,มานให้ให้ท่านพ่อของท่านยัดสานั่งทั็นก็เทศอนุปุตปุพิกถาตามเดิมพอเทศจบท่านพ่อก็ได้บรรลุประสงดาบันเวลานั้นพยศนั่งอยู่ข้างหลังพ่อแม่ไม่พ่อกับลูกไม่เห็นกัน ฟังอนุปุพกสถาซ้ำก็ปลายกฎว่าได้บรรลุอรหัตผลองสมเด็จพระทศสผลยังในคลายฤทธิ์ให้พ่อลูกเห็นกันเมื่อพ่อลูกเห็งกันแล้วท่านพ่อจะในกล่าวกับพยศว่ายศจนให้ชีวิตกับแม่ของั่นเธอของเธอเถิดเมื่อเจ้าหายออกมาแม่ของเจ้าร้องไห้เลือดตาจะไหลออกจากกระบอกตา พระยศเป็นพระอาหันต์จแล้วจะได้มองดูองค์สมเด็จพระส,สัมมาสัพพุทธเจ้าพมผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาต่กวิดาของพระยศว่าโอปุริษะดูก่อนบุรุษผู้เจริญยัดหรือว่ายศเวลานี้ไม่ควรแก่การครองเรืนอนเพราะได้บรรลุอารหัตผลเสียแล้วท่านบินดาพอได้ฟังเท่านั้นก็ปลื้มใจดีใจมาก เพราะว่าเป็นบุญของประโยชน์ถ้าจะนั่งข้าพระพุทธเจ้าขอมิมนต์พระองค์กระประยชน์ต้องสองท่านให้รับพัฒนาหารในเวลาเช้าว,วันนี้แล้วก็ลากลับเมื่อลากลับไปแล้วพระยกก็ขอบวชาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเอหิพิขุแปลว่าวเจ้าเจงจงเป็นีิสุมาเถิดผาตรายกีวรสําเร็จปรเดิริะมาสวมกายท่าน ตอนท่านก็เข้าไปในบ้านมาฉันพระตาหารเสร็จพระพุทธเจ้าเทศอีกครั้งมารดากับพญญาเก่าของพยศก็สำเร็จพระโสดาปฏิผลต่อมาเพื่อนอีกห้าติดห้าคนได้ฟังข่าวว่าพยศบวชในพระพุทธศาสนาก็เข้ามาบวชมั่งทุกคนฟังอนุปุิสาเทศกันเดียวกันก็ปรากฏว่าบรรลุมรคผลเหมือนกันหมด มีการที่ประยศจะพบกับพระติเจ้าขอเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งคือว่าตามปกติท่านเป็นโลกมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากมีบ้านอยู่สามฤดูเหมือนกับแคมขุนผลฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวมีบ้านแต่หลังแต่และหลังเหมาะสมกับฤดูกาลแต่ในระยะนั้นปรากฏว่า มีโรงครานสำหรับปฏิบัติปลนเปลือมีอยู่มากเขเป็นลูกมหาเศรษฐีหาสาวสาวนารีที่มีความสวยความงามได้สะดวกเอามาปลนเปลือลูกชายยิ่งถ้าไหลเหล่านั้นกะรุ่น,นลแล้วแต่สวยสดื้องามตามปกติที่เขานิยมกันตอนยศนอจาจะมีพัญญาประจำแล้วหนึ่งท่าน สาวสังกันมาไมทั้งหลายเหล่านั้นต้องการใครก็ได้แม้จะมีความอิ่มเองมเปลี่ยมใจ,จเสือเลอเกินถ้าได้ว่าเพราะอาศัยกุผลผลวุญเดิมคืนวันหนึ่งพยศตื่นขึ้นมาตอนตึกเพอตอนดึกสงหงัดปรากฏประสติทั้งหลายเหล่านั้นนอนหลับสนิท พยศมองดูบรรดาสาวแสงกันันในที่เป็นเมียเล็กบ้างเมียใหญ่บ้างเมียประจําบ้างมองเห็นบรรทซาสพไปหมดมีความไม่สบายใจจึงเงล็สวมรองเท้าออกจากบ้านเดินไปเปล่งวาจาว่าที่นี่บุญบายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแล้จึงได้บพบกับพระพุทธเจ้าและฟังเทศคราวเดียวเป็นประสูดาบัน ฟังครั้งดีสองเป็นพระละหันเอ hey, นี่ท่าทำบุญอะไรกันไว้บรรดาท่านพุรรทธบริษัททัานหลายคงจะสงสัยถ้าสงสัยก็ยังจะขอย้อนกลับไปในถึงอดีตชาติที่องค์สมเด็จพระบรมมโรคกนน้าคือตายเขาไว้ ว่าในาสมัยก่อนถอยหลังไปในศาสนาเขาองค์สมเด็จเจะจอมไตรบริรุศาสนามีนามว่าพราะกับรกพุทธคลสมัยนั้นปรากฏว่าพยศกับพ้่นทั้งห้าสิบห้าคนเป็นสัพเพอรเสาสาธารณะคำว่าสัพเพอรเเป็นคนสำหรับเขาศพบรรดาท่านพุทธบริษิษก็ทราบ แต่ว่าไม่ใช่นักเผาศพรับจ้างเหมือนกับตามวัดต่างๆที่เขามีเมนแล้วมีเจ้าหน้าที่เผาศสำหรับศพคนที่มั่งล่ำรวยมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขัดข้องมีคนเขารับจ้างเผาให้คณะท่านคณะของท่านประยศก็ไม่เกี่ยว เดียวอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้าคณะใดบุคคลใดมีความยากจนเข็นใจมีความเป็นอยู่ไม่ปกติสุขไม่มีทรัพย์สินเงินทองหาคนรับจ้างเผาไม่ได้คณะพระยก็ทํทำให้เป็นสาธรารณประโยชน์ด้วยเมตตาบารมีไม่คิดค่าจ้างรังวันใดๆทำแบบนี้เป็นปกติมา ต่อมาภายหลังวันหนึ่งปรากฏบ่ากณะของพยศคือบิดามันดาพัญญาและตูนของท่านกำลังบริโภคอาหารอยู่มีคนเข้ามาแจ้งบอกว่ามีโฉมตูนนางหนึ่งกำลังตั้งครรตายลอยมาตามกระแสน้ำชาวบ้านเขาดึงเข้าไว้เนื่องมาตามพยศไปเพราะว่าศพสาธรณะมาแล้ว ขอเชิญบรรดาคณะสัป,ปเหร่ผู้ใจแกล้วผู้มีจิตเมตตาไมตตัวกรุณาไปจัดการศพตามหน้าที่ประยศบิดามันดาพัญญาพร้อมเด้สหายทั้งห้าติดห้าคนก็มีความยินดีไม่มีความงเกีตดไปช่วยกันจัดการศพยกขึ้นสู่เธตกรแล้วก็ฟืนใส่เอาไฟเผา กะว่าฟืนเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทำให้ศพไหมได้แบบสบายๆแล้วก,กลับมาบ้านรับทานอาหารต่อไปเพียงครู่ใหญ่ๆฟืนหมดไฟสูมก็ปรากฏว่บบาศพเผาไม่ไหมเชาาบ้านทั้งหลายจึงได้มาแจ้งให้พระยศทราบท่านพระยศมาทราบแล้วจึงได้ไปดู เห็นสบไม่ไม้จริงๆก็ราสบเอมอิ่มไปดได้น้ำจะเล้เสี้ยมไม้แหลมแล้วก็แทงลงไปให้น้ำไหลออกมาแทงส้นไหลรูรอดไปเยอะนมันไม่ไหลแต่น้ำมีบรรดาแต่พุทธบริษัทน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมัน,นต่างๆมันก็ไหลมันด้วยช่วยกันไหล พะย่พิจารณาไปแล้วก็เห็นรู้สึกในใจว่าโอ้นอร่างกายของคนนี้หาความดีอะไรไม่ได้ส่วนที่อยู่ภายในเต็มไปด้วยความสุขรพโสมลมท,ที่เราเห็นว่าสวยก็คือหนังกำพร้าที่ปิดบังอยู่นิดเดียวเท่านั้นข้างในจริงๆนั้นที่ไหนได้ไม่น่าดูเลย ยิ่งมอง,ด,งดูเพียงไรความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสุขปรกมันก็มีขึ้นอารมณ์จิตจึงเกิดนิพิทาย,ยานจับใจคำว่านิพิทาย,ยานแป่ว่รารู้ยานนี่แปลว่ารู้นิพิธาแปลว่าเบื่อเกิดความเบื่อหน่ายจริงๆคิดว่าร่างกายของเราคนดีของบุงงคคลอื่นก็ดีมันสุขกรกแบบนี้นี่เราจะไปนั่งยินดียินร้ายกับร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร เราประครับประคองกายก็ไม่ต่างกับกายประครับประคองถุงอุจจาระคือ <c oughs> ข้างในคล้ายอุจจาระมันสกปรกมันเน่าเละเทอะไปหมดถ้าไม่จิตสลดเกิดนิพพายายนมีความเบื่อหน่ายในขันห้าคือร่างกายเมื่อท่านมีความรู้สึกอย่างนี้จะไปบอกพ่อบอกแม่บอกปัญญาบอกเสือหายทั้งห้าสิบห้าคน ให้คนทุกคนมานั่งพิจารณาดูราบสร้าศพของสตรีหญิงสาวสวยตอนมีท้องมันด้วยคือมีบุตรในครรภ์ว่าเสียงทั้งห,หลายที่มันหลังหล้กมานั้นมันน่ารักน่าชมเพียงใดคนทั้งหลายที่ได้รับฟังมันดูแล้วก็เกิดนิพิทายายความเบื่อหน่ายในร่างกายเหมือนกันทำให้ความเมามันบรรยากาศมารมลดน้อยลงไปยังไม่หมด เพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของสา ح, มีหน้าที่ของพรรยายังปฏิบัติกันตามปกติเพราะจิตใจนี้จะมีความรื่นเริงอย่างสมัยก่อนนั่นก็หาไม่เพราะอาศัยความดีเพียงทั้งนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทนันหลายจิตใจของท่านนันหลนั่นก็มีความเบื่อนหน่ายในร่างกายเห็นว่าสกปรก เห็นคนเดินไปเดินมาก็นึกถึงภาพสตรีคนที่ว่าเมือ่อครู่นี้ที่ตายแล้วก็แทงให้น้ำเหลืองน้ำหนองเลือดน้ำเลือดไขมันต่าง,างๆไหลลงมาท่านมองหน้าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีคิดว่าสภาพอย่างนี้มันมีสภาวะเหมือนกันเมื่อจิตใจของท่านประย์มีนิพพทายานไปยังไม่ถึงที่สุด ดังนั้นบุคคลคณะ,ะนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์จงไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวะดึงสถิตวโลกอาศัยเมตตาบรารมีของท่านเกิดมาในชาติใหม่มาองค์สมเด็จพระวิธิตามานรัสแล้วตอนนี้เองก็ปรากฏว่าเป็นเศรษฐีไปตามตามกันเมื่อด้วยอำนาจบรารมีของเมตตาในบรรดาท่านพุทธบ,บริษัททุกท่าน ไอ้ไฟนิพพทายานเดิมที่เคยพบมาก่อนจะนั้นเ,น,น,นเมื่อพบองโซเนตวชินาวรเมื่อพระพุทธเจ้าเทศไปต้าได้ทานศีลเลขธรรมะอะไรก็ตามแล้วเศืทานศีลสวรรค์แล้วก็โทษของกรรมและการออกจากราการรมใจกระพบใจอีกตรงกรรม,มารมณ์มันไม่ดีเรื่องการออกจากกรรมมันเป็นของดี นิองสมเด็จพระจินาสีมักจะเศฐกิจแผลเก่าอยู่เสมอเพราะว่าพระองค์ทรงทราบยิงเป็นปัจจัยให้พยศละบรรดาเสหายเพราะไม่ได้ดีดามบรดาพัญญาสมเร็จพระหัตถคุในตอนต้นก็เป็นประโสนดาบันแบกง่ายๆนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายการนำเรื่องราวของมาสยศมากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เพื่อท่านหลายยทราบชัดว่าจิตใจของเราทรักทำจุดใดจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้และปฏิบัติทำกำลังใจของเรายึดมั่นในอารมณ์นั้นให้ปรากฏว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสุคตจะสร้างความสบายใจให้เกิดในชาติปัจจุบัน แต่เราไม่สามารถจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้ถภาว่าใจของเราจับเพื่อว่ายิน,นจีเฉพาะในอารมณ์ทมบทนั้นบทเดียวและเราก็ไม่ยอมปล่อยอย่างอื่นเราชอบเหมืกันแต่รักบทไหนเกาะบทนั้นให้ติดอย่างนี้เมื่อจิตออกจากร่างตายไปก็ไปสวรรค์ก่อนถ้าย้อนลงกลับมาเกิดอีกทีคราวนี้เป็นได้ถึงพระนิพพานกันแน่ ฉะนั้นการเข้าถึงผริพาัณฑ์นี้เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรามีความฉลาดในการปฏิบัติธรรมเราก็จำเอาไว้ว่าทั้งข้าก็ดีงูเหลืองก็ดีพยศก็ดีที่ความดีเฉพาะหน้าหมายความว่ามีความดีเฉพาะอย่างเขาก็ไปพรินิพพา์ได้ชั้นใดเราเราพุทธบริษัทัหลายมีเสียงสําหรับฟังมีหนงังสือสําหรับดู แล้วก็วิเคราะ์ดูว่าอย่างไหนดีแล้วก็จับอย่างนั้นเป็นปกติในที่สุดเราก็จะมีผลเข้าพระนิพพานอย่างน้อยก็ชาติหน้าเท่านั้นอรบ,บันรดา่ันพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอก,บอก,บอก,บอกหมดหกบอกหมดเวลาสามทีปรากฏแล้วก็ก้องขอยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ภูนผล તેઓ ડાકડા પુત્ર સાહસ અને કચો સાં સવાદ લઈએ